นักสู้จากฮ่องกงครับ<า><ห>วัยเบนจเพศอายุ25ปีแล้วชกมาแล้ว27ไฟชนะถึง20ครั้งนี้คือกาโฮว<ฮ>ูกาโฮวูครับปีอันตรายจากฮ่องกงครับ<ฮ>มาดูนักมวยไทยกันบ้างครับนี่ก็คือปราบสอเทพพิทักษ์ หนุ่มเมอืองดอบ,บัวครับจากอุบลราชธานีวัย23ปี62กิโลกรัมครับ175กับ173 23กับ25ประสบการณ์เนี่ยปราบเนี่ยเหนือกว่านะครับและที่สำคัญปราบนี่เป็นมวยที่แหม่สอกคมนะครับหู้กางหหวต้องระวังให้ดีครับ โอ้ถือว่าสูงยาทั้งคู่ครับทั้งปราบทั้งกาโฮวูโอ้ทีบดีครับอืมจะกระโดดเข่าลอยแต่เป๊ได้จังหวะครับปราบรัดอยยางตีไม่ได้ครับโอ้จะกระโดดทีมแลยครับปราบครับวันนี้ขนมาโชว์เพียบเลยครับของดีของเด็ดจากอุบลครับกาโฮวูก็พยายามจะ หาจังหวะต่อยหมัดครับยังไม่ถึงครับซ้ายอ้าวโดนเหมือนกันนะครับปราบแอบจับเททิ้งไปเลยครับแหมนอกในวันนี้กะชายวิปปั๊บจริงๆครับปราบดาวหูบยังเฉยๆนะครับพยายามหาช่องทางเจาะครับเดินเข้าไปครับแข้งขวาโอ้โหโดนศอกแต่จะงัดสู้แต่ยังติดครับ โอ้โหดูครับแกจ้องตาไม่กระพริบเลยครับปราบจังหวะจะฝันไม่ได้ครับอ่ะวงในกดมาอืมจะเป็นงานหนักของนักมวยฮ่องกงนะครับกาฮอบูครับโอ้ยงัดศอกครับปราบเนี่ยเข้าไปนี่ก็โดนอาวุธของปราบตลอดนะครับอืมหดล่างฝันศอกขวาอีก โอ้โหวันนี้มาโชว์เลยครับโอ้ทั้งงัดทั้งฟันเลยครับปราบโอ้ยเฉียวไปครับซอกขวาโอ้แต่ต้องระวังหมัดของเกาหูครับโอ้วันนี้เลยครับไม่น็อกก็นับไม่นับก็แตกนะครับมาขนาดนี้ครับซอกของปราบนีนี่ทีมงานของปราบครับป้านั่นแหละครับโอ้ยฟันไปฟันมาได้เรื่องจนได้ครับแต่ก็พอฟันขนาดนี้ก็ต้องให้เป็นวันความเพียรเลยครับ ต่อยซ้ายแล้วตัวออกมาแล้วครับบัดขวาของกาฮาวูครับก็คงจะรู้นะครับอะไรอุ่นๆบริเวณปลายตาของตัวเาา shot shot องครับ you ต้องเร่งตัวเองแล้วต่อยขวาครับเต็มๆหมัดต่อาามาครับถีบซ้ายโอู้เจอศอกขวาเลยครับปันซ้ำเข้าไปโอ้จะซ้ายอีกทีแม่ไม่โดนครับออย่างที่บ mm ouais อกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับศอกแกถือเป็นมวยศอกอันตรายครับปราบ เรียกเลือดได้แล้ววันนี้แต่ยังสู้นะครับกาโฮบูครับเจอสอกขวาโอ้แกรำสอกเป็นว่าเล่นเลยครับวงในมาชิงตีก่อนครับกาโฮบูหมดยกซะก่อนโอ้ได้ของฝากจากบนเลยครับกาโฮบูครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่จะกระโดดเข่าร้อยแต่ไม่ถึงครับ อหมัดซ้ายนี่โดนครับปราบโดนหมัดของวูกาโฮเหมือนกันนี่เตะแล้วก็จับเทลงไปเลยครับนี่ครับสับครับบริเวณข้อพับครับงัดศอกแล้วก็นี่ครับแข้งขวาโอ้มีบทครับแข้งขวาศอกขวาของปราบศอเทพพิทาครับไปดูกันต่อครับยก2กับบวยมัช่อง8ปต้องทำให้เห็นความแตกต่างนะครับยกแรกกับยกสองครับกาโฮบูครับ เดินเข้าไปทื่อๆแบบนี้นี่ปราบเอาตายแน่ล็อกแขนสอดแขนจะตีครับวันนี้พอจะมาฟันอย่างเดียวเลยครับแกฟันได้ทุกจังหวะทุกทางจริงโอ้เก่าสู้วงในครับอตีข่าวสู้ โอ้โหแหมเด้งเป็นลุงซิบปลาในใบเลยครับเจอศอกตายแล้วครับซอกโอ้จะฟันสู้โอ้โหไม่ง่ายแล้วครับูกาฮูครับตาวยแพ้แล้วครับโอ้ยตายตาครับโอ้ได้ไปสองแล้วครับกาฮูโอ้ก็แกฟันซะขนาดนี้ครับ ข้างบนไม่เท่าไรครับแต่ใต้าตาเนี่ยสิครับและก็ชื่อว่าเดี๋ยวก็ฟันอีกเลยครับอ่ะมันลุ้นกันครับว่าเกาจะเอาคืนได้หรือว่าจะโดนแผ่ที่สามครับโอ้ต่อยขวาครับต่อยแล้วมันเข้าไปที่บริเวณโหนกแก้มนะครับยับซ้ายสากาัดอ,อ่ะกาโฮจะสู้วงไหนครับแหม โอ้ต้องลงทุนเลยครับทำมัดหนได้ก็น่าจะได้ครับแต่ถ้ามัดไม่ได้นี่ก็มีสิทธิ์จะโดนศอกแตกอีกแข่งซ้ายไปอีกแล้วเสียบเข่าแกศึกษามวยไทยมงจริงเขาบอกมวยสอกต้องแก้ด้วยเข่าครับอ่ะโอ้ไม่ทันซะโอ้โดนตบหัวทิ่มไปอีกโอ้แต่ใจสู้ครับกาฮาวูครับโอ้โดนพลิกเลียมไม่มีตื่นไม่มีเมาเลือดครับโดนซ้ายเอาโดนมาขวาเต็ม ขวาอีกอ้าวรัดมาปราบกรรมการแยกซะก่อนครับโอ้เหมือนว่าจะช้าลงไปเลยค,ครับการขอบู๋ครับแรงหมดหรือว่าหมดกำลังใจครับโดนศอกซ้ายอีกขวาอโอ้โหแหม่กะรำเัี่ยะรำพัดจีนเลยครับศอกของปราบครับต่อยขวาไม่โดนขวาโดนครับ ขวาอีกทีขวาอีกทีโอทะกาโฮบูถอดใจเมื่อไหร่นี่เสร็จนะครับอ้อา,าวโอทะกาโฮบูนี่ก็ตื้อจริงๆครับหนัวๆนัวผัวพันไปเรื่อยครับอาโดถีบกระเด้งกลับเข้าไปใหม่จากขวาคอปราไม่ยอมเจอซอกอีกโอ้โหป่าคอที่แตกไปหมดเลยครับตอนนี้อมหมากครับโหนกแก่ปากค,คอคิ้ว อ่ะได้แข้งซ้ายมาแข้งหนึ่งโอ้หายใจแรงเลยครับแหม่มีศอกมาปราบรัดไว้โอ้สองยกผ่านไปได้ไปสองแผลครับแหมปราบได้ไปหนับโอเคไหมครับแขาหูโวตอบไม่โอเคครับนี่ครับโดนศอกนี้ครับเห็นอะไรเห็นเลยครับโอ้เฉินเฉือนนะครับ หมัดขวานนี่เต็มๆหมัดนะครับก็บแค่เซแค่พังงะครับยังไม่ยอมทิ้งตัวเลครับกาโฮบูอ่ะยกทีสาครับจบลงอย่างไรครับจะมีพลิกหรือเปล่ากาโฮวูมาลุ้นกันต่อครับโอ้ปลาบเดินลุยเลยครับ โอ้โหต้องไปลุ้นวงในครับกาโฮบูครับแต่ว่าจะได้หรือเปล่าครับไปซ้ายเตียบเข่าซ้ายครับปราบโอ้กาฮูมีหมัดว่ามาเข้าวงในนี้แกตีไม่ได้ถนัดนะครับกาโฮเจอเหลี่ยมของปราบเข้าไปครับฟันศอกซ้ายอีกแล้วโอ้ เกิดความเท่าเทียมกันที่จะทําให้มีแผลแตกหรือเปล่านะครับโอ้โหแล้วก็กดรัดลงมาครับ <c oughs> โอ้โหลัวเลือดหรือเปล่าครับบอกแม่เจ้าครับทําไมมันต่อยเดือ,ดอต่อยดูกันอย่างนี้ปักซอกอูจะปักซอกเหรอว่าตัวเองโดนเคลียขาล้มลงไปครับต้เป็นเสียหลักเสียเรียมไปอีกครับอ่ะจิ้มจิมกระแทกจิ้มจิม ออกมาถอนหายใจแล้วก็หัวซ้ายไปทีครับปราบเงือกฟันอีกแล้วโอ้ยโอ้ยืนอยู่ด้วยหัวใจจริงครับกาบูโอ้แต่เป็นรานบนแผ่นดินครับตอนนี้ก็มาชกในเชิงรับเลยครับปราบครับก็รอจังหวะดีๆก็โชว์ลีลาเด็ดซะหน่อย,อยี่ยก็ดูเหมือนปราบนี่ ไม่ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไรแล้วล่ะครับดูครับแกแค่แจบแย็บแ,แล้วก็วน,นครับยีบแกก็เห็นแลวครับกาเาหมู่วันนี้เจ็บครับแหมจะเขาไม่เอาหัวซ้ายไปอีกทีนึงอ่ะไม่หยุดเหรอโอ้ปากก็แตกครับก็เน้นเก็บอาวุธแล้วล่ะครับปรา นี่ครับเข่าใกลก้ก็กอดเอาไว้โอ้โหจิตหัวใจกันสุดยอดจริงครับการูบูจากฮ่องกงนะครับแน่ไม่เหนื่อยก็ใกล้เคียงครับการหูบูครับก็แกเล่นเดินสองยกเลยครับรวมถึงยกนี้ด้วยโอ้โหไม่รู้จะทำไงครับ เต็มที่เลยละครับวันนี้ครับนักชกจากฮ่องกงครับกาโฮบูปราบวันนี้มาดีเหลือเกินมียิ้มแยแยครับครบสามยกครับโอ้ก็เห็นอย่างที่เห็นกันนี้แหละครับโอ้โชคเลือดไปอีกคู่นึงครับโอ้ศอกอันตรายจริงครับหนุ่มอุบลครับดูภาพช้านี่ฝันซ้าย พ <h ums> ยายามจะฟันสู้แต่โดนเขี่ยขาหน้าครับโกกังหูนี่ครับสอกซ้ายครับเต็มเต็มครับครึ่งปากครึ่งจมูกไต่ซ้ายอัดลำตัวลูกนี้เข่าดีครับแต่ว่าได้แค่ครั้งเดียว ladies and gentlemen and the winner is the พูชนะได้แกมุมแก แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับปราบสอเทพพิธักครับ oh. เอาชนะคะแนนไปแบบสบายๆครับโอ้นี้สอกคมจริงๆ